นนท์ทำไร
ตัดลองกองครับผม
เอามันงอมแล้วเหรอนะ
ใช่มันงอมแล้วเดี๋ยวผมตัดไปวัด
มันเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดูนะ เอา สองแก่นระวังหล่นออกมานะ
อะไร ฮะ
ไอ้สองลูกอ่ะ
ส่งลูกอะไร
ระวังสองลูกมันออกมานะ ยืนดีๆ อึ๊บ พวงใหญ่ครับผมปีนี้คุณผู้ชม ลองกองที่บ้านครับ
นี่
โอ้โห
ไทมาก
งอมมากลองชิมดูมันหวานจริงเปล่า
หวานแน่นอน
อ่ะลองชิมก่อนดิ เอาเลือกพวงสวยๆใหญ่ๆไปวัดอ่ะ พวงไม่สวยมันจะไปเอาไป นู่นน่ะนู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ นี่เอาพวงที่มันแน่นๆน่ะ
นี่
นี่ไงแน่นๆนั่นแหละ วันนั้นตัดไปประมาณ5 โล
ใช่วันนั้นตัดไปเยอะมากหมดแล้ว กินหมดเลย
นนท์กินหมดเลยเหรอ
กินหมดเลย
เอาไปให้ยายกินนะ
ใช่ ผมกินกับยาย2 วันหมดเลย
โอ้โห ว้าแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าเลยคุณผู้ชม
ตรงพวงใหญ่
พวงมันใหญ่ครับผม
นี่ พวงนี้เบ้อเร่อเลย ปาตีทู คู
อึ๊บเดี๋ยวพี่แปลงนั่น
เฮ้ยอย่าเขย่าดิ
เลี้ยงให้มันนะนี่ที่มันจะได้ใส่เยอะตะกร้ามันน้อย มือก็มีจับกิ่งแต่กลัวตกไงคุณผู้ชม คนกลัวความสูงเลยนะ
แน่นอน
ตกไปก็ไม่เจ็บหรอกแค่นี้เองอีตุบตุบตับ
แต่แผลไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
วันนั้นพี่เกมได้แผลเลย
ผมก็แค่ถลอกไงคุณผู้ชมนี่นี่ไงนี่
แสบเลย
นี่ถลอกยังไม่หายเลยครับผม ตกต้นนี้แหละวันนั้นน่ะ ยังหนุ่มอยู่ไม่ใช่เป็นไร กระดูกยังแข็งอยู่ <laughs> อู้เต็มตะกร้าแล้วอ่ะ
เอาล้นๆเอ๊ะ
เอานู่นนู่นนู่นตรงนั้น
นี่
ใหญ่ๆ
นี่
นู่น
นี่
กลาง นั่นแหละ ล้นๆจะลงได้เปล่าวะ
ห้อยลงไปอ่ะ โอ้
โอ้โห
โหพวกนี้ใหญ่มากอ่ะ
อย่างงามคุณผู้ชมดูดิ
ว้าย
อย่างสวย มีแต่พวงใหญ่ๆครับผม แล้วแมลงวันทองก็เริ่มมาเจาะแล้วนะ
ใช่
พอมาสุกงอมปุ๊บอะเปลือกมันนิ่มๆอะแมลงวันทองมาเจาะ
มันงอมจัด ขุ่นเลยสีขุ่นเลย
มันโดนแสงแดดแล้วไม่เห็นอ่ะ
นี่
นี่คุณผู้ชม ลองกองครับผมสูตรธรรมชาติ หวานเจี๊ยบ
สุดยอด
มาตัดให้พี่กินสักลูกสองลูกดู
กินคาต้นนี้อร่อยที่สุดแล้ว
ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะคุณผู้ชมนี่ก็มีครับนี่ แต่ไม่ค่อยดก โอ้ตรงนี้ดกมาก นี่ครับผม อันนี้เป็น3พวงเลยครับผมแฝดครับผม นี่
นะพี่เกม
แตกลูกนี้แตก
สองแก่น
ไม่กล้าจับอ่ะ
ให้ป้อนไหม <laughs> ให้ป้อนไหม
หวาน ยังหวานเลยอ่ะคุณผู้ชม
เอาลงไงเนี่ยพี่
แก้แล้วก็ก่อยจับลงไป
เนี่ย
แก้จากข้างหน้าก็ตัด หูตะกร้าลงไป แก้ได้ก่อน พี่มัดไว้เนี่ย แป๊บเดียวได้ตะกร้าหนึ่งคุณผู้ชม
อุ้ย หนักกว่าวันนั้นอีก
กิโลเนี่ย
หนักมากหนักมาก
โอ้ ไปลงไปก่อน พอแล้วครับคุณผู้ชม1ตะกร้าแล้ว
ปลดปลด
<laughs>
มันรื่นมันรื่น
เอาไว้เก็บไว้ กินวันหลัง ยังเหลือเยอะครับผม นี่ ลองกองปลอดสารครับ นั่นตกไป1พวงแล้ว รอค่อยได้รอค่อยได้
อ้าวผมมีมือเดียวผมลงได้อะพี่เกม
อึ๊บ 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 อึ๊บ
หมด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 
โอ้ยังเหลือเยอะอยู่นนยัง เหลือเยอะมาก
ได้อีกตะกร้าสองตะกร้านั่นแหละ
ใช่ครับ นี่ผมจะพาไปดูต้นหน้าบ้านนนไปพาคุณผู้ชมไปดูต้นหน้าบ้านต้นเล็กอ่ะ มาดูต้นหน้าบ้านครับ ต้นนี้ผมไม่ต้องขึ้นเลยอะ ต้นหลังบ้านมันต้องขึ้นไงคุณผู้ชม อันนี้ต้นเล็กครับ ไม่ต้องขึ้นเลยต้นนี้ ผมมากินทุกวัน นี่ครับผม พวงใหญ่อยู่นะครับ แต่ก็เริ่มเน่าแล้วเพราะว่า มันฝนตกเยอะแล้วก็มันมีแมลงวันทองมาเจาะนะครับผม นี่ ต้นเล็กๆเองนะคุณผู้ชมดูดิ เป็นลูกแล้วอ่ะ
ผมยืนเนี่ยแบบ
ปีที่แล้วก็ได้กินเนาะปีที่แล้วก็ได้กินต้นนี้แหละ2
หัวเต็บเลย ได้
ปีละอันนี้เป็นปีที่3ที่มันเป็นลูก
ใหญ่มากอ่ะ
จะหมดแล้ว
เนี่ย
ผมมากินทุกวันตัวเนี้ย ลูกแบบไม่ต้องใหญ่มากนะครับแต่หวานเจี๊ยบเลย
สบายเลยตรงนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องปีนเอาเลย
ใช่ หวาน
อืม
อันนี้หล่นสิตะกี้อ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้หล่นไม่สวยเลยคุณผู้ชมครับ เอาไปวัดพรุ่งนี้เขามีฉลาก ฉลอมเหรอ
ฉลอม
ฉลอม สวยไหมเนี่ย
สวย ลูกข้างล่างสวยอยู่
1 2 3 4 5 6 7 8พวงอาตัดพวงนี้ไปนี่เนาะ พอเลยที่ไป
ไหน
นี่พอเล่น
เนี่ย
เอาไปใส่ฉลากฉลอมเอามีดมาก่อน
มามา
ตัดไปเห็นสัก 2-3 พวง อย่าให้หล่น บอกเอามือนะเอาเต็มลองกองนะ เอามาให้สอง
โหลูกนี่น่ากินอยู่หรอ
พูด พูดคนพูดได้ป่ะบนนู่น
นี่ไม่เอาอ่ะนี่ใหญ่กว่าอีกนะ
อันนั้นอ่ะ งามงามอ่ะ
โอ้โห
สวยเพื่อนสวย วางดีๆครับเดี๋ยวมันจะหล่น มันจะไม่ถึงวัดเนี่ยมันจะเละก่อน <laughs> นู่น
เอาหักเลย
แอมฟองหนึ่งบนท่าน
นี่
ไปฟังสุด สองฟองก็ได้นะ
นี่นะ
แต่มาถึงเนาะ
ถึงสิ ผมสูง
มาไอ้นี่ เดี๋ยวบิดลนตัด
เอ๊บอื้อหือล้นเลยอ่ะ
จับให้คุณผู้ชมดู ว่าได้เยอะไหมวันนี้ โอ้โห
ปาติโช
ลองกอง ต้นที่บ้านครับผู้ชมวันนี้มาตัดลองกองด้วยกันนะครับจะพรุ่งนี้เอาไปวัดนะครับผมไปวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเต็มตะกร้าแล้วนะฮะโอเคครับผมพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ